เฮ้ยพี่ดูไอ้นั่นดิมันทำอะไรของมันวะ
นี่คุณ ทำอะไรอ่ะ
ก็เชือกรองเท้ามันหลุดอ่ะก็ต้องผูกสิวะ
แค่ผูกเชือกรองเท้า ทำไมต้องเหยียบมอไซค์คนอื่นด้วย
ไม่เหยียบมอเตอร์ไซค์แล้วให้ไปเหยียบบนหน้ามึงหรือไง
โอเคโอเคมา
สี่อันแล้วนะ
โอเคโอเค เฮ้ยพี่ดูไอ้นั่นดิมันทำอะไรของมันวะ
เฮ้ย นี่คุณ ทำอะไรอ่ะ
ก็เชือกรองเท้ามันหลุดอ่ะก็ต้องผูกสิวะ
แค่ผูกเชือกรองเท้า ทำไมต้องเหยียบมอไซค์คนอื่นด้วย
ไม่เหยียบมอเตอร์ไซค์แล้วให้ไปเหยียบบนหน้ามึงหรือไง
ที่ผูกเชือกรองเท้ามีตั้งเยอะพี่ชายก็แค่ก้มลงไปที่พื้นมันจะทำไมกัน
แล้วมึงอะเกี่ยวอะไรด้วย
พี่พูดแบบนี้ตั้งใจหาเรื่องกันนี่หว่า
ฝ่ายังมีเรื่องเลย ถ้าคุณผูกเสร็จแล้วอ่ะ ก็ไปได้แล้ว
พี่ตี พี่ไปยอมคนแบบนั้นทำไม ถ้าเป็นคนอื่นนะมันโดนต่อยไปนานแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นนายอ่ะ หรือเป็นคนอื่นอ่ะ ก็คงมีเรื่องกับเขาไปแล้ว แต่ผู้ชายคนนั้นอ่ะ คงไม่ได้เดินออกไปง่ายๆแบบนี้หรอก
งั้นก็ไปเอาคืนมันสิพี่ ไป
อย่าเลย ตอนเนี้ย พี่ทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะสิ่งนี้ไง
พ่อครับ เมื่อไหร่จะกลับบ้าน หนูคิดถึงพ่อแล้ว
ปีใหม่ ถ้าคุณคิดดีแล้วอ่ะ ผมก็จะไม่รั้งคุณไว้
พูดง่ายๆแต่แรกแบบนี้ก็จบ
ส่วนลูกอ่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะ ผมจะเป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ให้แกเอง ขอให้คุณโชคดี
เป็นเพราะลูกนี่เองที่ทำให้พี่ตีเป็นคนใจเย็นแบบนี้
ใช่ ตั้งแต่ที่พี่มีลูกอ่ะ ก็ทำให้พี่อ่ะเป็นคนใจเย็นมากขึ้น จนไม่อยากมีเรื่องกับใคร ฝ่า พี่มีอะไรจะบอกนะ เราอ่ะยังมีครอบครัว ยังมีลูก ที่รอเรากลับบ้านอยู่ ถ้าวันนี้เกิดเรื่องขึ้นกับเราอ่ะ แล้วคนข้างหลังอ่ะ เขาจะอยู่ยังไง เขาจะใช้ชีวิตยังไง จริงไหม
ก็จริงของพี่ครับ ผมเป็นคนใจร้อน ทำอะไรอ่ะไม่ค่อยนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลัง ถ้าวันหนึ่งผมเป็นอะไรไปอ่ะผมลืมคิดไปเลยว่าครอบครัวผมอ่ะจะอยู่ยังไง พอฟังพี่ตีพูดแบบนี้แล้วอ่ะผมต้องรีบปรับปรุงตัวละ
ดีแล้วฝ่า เราจะทำอะไรอ่ะ ให้คิดถึงครอบครัวให้มากๆไปกินข้าวกัน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ